กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะ EP นี้ก็กลับมาดูทีมกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับกิจกรรมก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะครับนะในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับก็ ตามนี้เลยนะครับนะก็มีหน้าแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับแต่ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับนะก็ช่วงนี้อาจจะดูทีมบ่อยไปหน่อยนะครับก็อย่าเบื่อกันก็แล้วกันนะครับผมนะก็ก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรง Mask K หรือจะเป็นแพ็คต่างๆ พาร์ทต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปแล้วก็ add ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับผมนะดูรายละเอียดใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูทีมให้ทั้งหมด10 คิวด้วยกันนะครับนะผมก็จะพยายามไล่เรียงตามลำดับตามคิวนะครับจากท้ายมาล่าสุดนะครับผมนะก็พยายามรีบเร่งนะครับดูให้ครบทุกทีมนะครับนะสำหรับคนที่คอมเมนต์มานะครับนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูทีมแรกกันเลยนะครับว่าจะเป็นทีมของใครนะครับผม ทีมแรกกันเลยนะครับนะก็เป็นของน้องผู้หญิงนะครับที่คอมเมนต์มานะครับนะก็รายละเอียดนะครับแจ้งมาว่า OR 97 นะครับเลเวล52 นะครับน่าจะเป็นในส่วนของทีมอังกฤษนี่หรือเปล่านะครับนะ OR 97 level 52 นะครับน่าจะใช่นะครับผมนะ ก็ เป็นน้องผู้หญิงนะครับนะที่ให้ผมดูทีมให้นะครับ ก็ OR 97 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทีมกันเลยนะครับสำหรับทีมแรกนะครับผมโอ้โห ทีมตึงเลยนะครับนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะตีบวกอัพเม็ดแล้วก็ train ให้เต็มนะครับนะตีบวกอัพเม็ด train ให้เต็มนะครับนะนักเตะ มีแต่ตัว top ๆทั้งนั้นเลยนะครับยังใช้ได้อยู่ยังอยู่ใน meta นะครับนะเก่งทุกตัวนะครับก็ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนนะครับพุทกัสอันนี้พุทกัสก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะแต่ว่าตัวมันเล็กไงกลัวแบบว่าจะเล่นแบบว่า ไม่เข้ามือนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ไปก่อนนะครับใช้ไปก่อนก็แนะนำว่าตีบวกแล้วก็ train อัพเม็ดนะครับนะ train ให้เต็มนะครับผมนะก็สำหรับทีมแรกนะครับสวยนะครับนะสำหรับน้องผู้หญิงนะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่านะครับฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะครับนะ การเล่น Head to Head เป็นยังไงก็ ยังไม่ค่อยมีนะครับนะยังไม่ค่อยมีประวัติการเล่นสักเท่าไหร่นะครับนะไม่แน่ใจว่าน้องอาจจะเล่นในส่วนของ Manager หรือเปล่านะครับผมนะก็สำหรับทีมนี้นะครับสวยอยู่แล้วนะครับตีบวกอัพเม็ดก็พอนะครับนะสำหรับทีมแรกนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อทีมที่2กันเลยนะครับผมทีมที่2นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่านะครับ OVR 97 นะครับทีมอาร์เซนอลนะครับก็ เท่าที่ดูแล้วนะครับผมว่าเป็นทีมแรกนะครับน้องใช้เป็นโลโก้นะครับแต่ว่าน้องไม่ได้ใช้เป็นชื่อทีมนะครับนะน้องไม่ได้ใช้เป็นโลโก้ทีมนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับทีมแรกนะครับผมนะ ก็ OVR ของน้องนะครับตอนนี้อยู่ OVR 98 แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถามว่าเปลี่ยนตัวไหนนะครับ จริงๆแล้วไม่น่าเปลี่ยนนะครับไม่น่าเปลี่ยนนะก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับนักเตะทุกตัวก็ยังโอเคอยู่นะครับอยู่ใน meta อยู่นะครับนะก็ถ้าเปลี่ยนนะครับผมแนะนำเป็นเฟอร์จิลฟันไดก็แล้วกันนะครับไปใช้ตัว TOTY OVR 94 นะครับนะไปใช้ตัวนั้นได้นะครับนะตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันจะช้ากว่าตัวใหม่นะครับช้ากว่าตัว TOTY นะครับนะก็แนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนเป็นใช้ตัว TOTY น่าจะดีกว่านะครับผมนะ OVR 94 นะครับผมนะ แล้วก็ CM ตัวนี้น่าจะได้จากตัวฟรีนะครับนะได้จากตัวฟรีถามว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าโอเคนะครับนะถ้าน้องเล่นในโหมด Manager นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้มีพลังการยิงลูกไกลด้วยนะครับผมโอเคนะครับใช้ได้นะตีบวกอัพเม็ดแล้วก็ train ให้เต็มนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับ ตัวที่เปลี่ยนนะครับแนะนำเป็น Virgil van Dijk นะครับตัว TOTY ตัวเดียวนะครับไปใช้ตัว meta สักนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะสำหรับทีมนี้นะครับโอเคอยู่แล้วนะครับกองหน้ารับจบกองกลางก็ถือว่าโอเค กองหลังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับทีมนี้โอเคนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมที่3กันเลยนะครับผมทีมที่3นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 98 ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้เป็นทีมไหนอยู่นะครับแต่ว่ามี OVR 99 นะครับนะแล้วก็เป็นโลโก้ TOTY นะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับนะ ก็ขออนุญาตเข้าไปดูกันก่อนก็แล้วกันนะครับนะใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอ้โหสำหรับทีมนี้นะครับ ถ้าจะให้เปลี่ยนนะครับ เอาเป็นลูซิโอนะครับลูซิโอ ถ้าจะใช้ลูซิโอผมแนะนำไปใช้ตัวแลกเปลี่ยนนะครับนะแลกเปลี่ยนเพราะว่าหน้าแลกเปลี่ยนยังไม่น่าจะหายนะครับนะสำหรับลูซิโอเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะ train ไม่อยากจะตีบวกไม่อยากจะเสียมัสเคก็ยังสามารถใช้ลูซิโอร่างนี้อยู่ได้นะครับนะแต่ถ้าอยากจะขยับ OVR นะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับนะ เตโอโอเคนะครับเตโอใช้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแผน 4-3 4-9 นะครับผมแนะนำว่าให้ไป ใช้เป็นลูซิโอนะครับลูซิโอนะครับร่างเก่านะครับผมนะเพราะว่าเอาตอเรสมายืน CF มันก็ดูไม่เหมาะยังไงนะครับนะสำหรับตอเรสนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้าเป้านะครับนะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทีมนี้สวยอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นทีมนี้นะครับผมนะถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะครับนะเพราะว่า ทุกตัวจบอยู่แล้วนะครับผมนะก็มีแค่ลูซิโอนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะอัปเดตนะครับนะผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับผมลองไปหาดูนะครับลองเปลี่ยนตัวดูก็ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับนะสำหรับทีมนี้สวยอยู่แล้วนะครับผมนะ ถ้าอยากขยับ OVR ก็ค่อยๆเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมที่4กันเลยนะครับผมทีมที่4นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 97 นะครับใช้เป็นปกยูทูบเบอร์เนาะก็ไม่มีนะครับผมหาดูแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของทีมบาร์เซโลนา OVR 97 นะครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับขออนุญาตเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใช่นะครับผมอ่ะ กองหน้า โมซาร่าผมอยากให้เปลี่ยนนะครับอยากให้เปลี่ยนมากเลยนะครับไม่เหมาะจริงๆซาร่านะครับไม่เหมาะเนาะ ซาร่าไม่เหมาะนะครับเป็นตัวฟรีตัวฟรีก็ ถ้าไม่มีงบ ก็ใช้ได้ก่อนนะครับมีงบไม่มีงบใช้ได้ก่อนนะครับผมนะ กองหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับนะ มีซาร่าตัวเดียวเท่านั้นแหละนะครับที่แนะนำว่าอยากให้เปลี่ยนนะครับกองกลางโอ้โหกองกลาง เอาจริงแล้วไม่เหมาะนะครับสำหรับคู่นี้เพราะว่าตัวเล็กทั้งคู่เลยนะครับนะผมแนะนำว่าให้ขายลูก้าโมดิตก็แล้วกันนะครับขายลูก้าโมดิตไปซื้อบัลลักนะครับ OVR 94 นะครับพลาไมคอนนะครับมายืนคู่กับซิโก้ก็ได้นะครับผมนะ โอเคนะครับนะสำหรับกองกลางผมแนะนำว่าให้ขายลูก้าโมดิตนะครับ แล้วก็เก็บซิโก้ไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวฟรีอยู่แล้วนะครับตัวเล็กทั้งคู่เลยเนี่ยส่วนสูงเท่ากันนะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับผมนะสำหรับทีมนี้กองหลังโอเคอยู่แล้วนะครับตีบวก train ให้เต็มนะครับผมตีบวกอัพเม็ดนะครับให้เป็นเม็ดแดงนะครับนะ train ให้เต็มนะครับนะที่เหลือก็โอเคนะครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมแนะนำว่ากองกลางนะครับกองกลางยังไงก็หลวมนะครับนะตัวเล็กทั้งคู่เลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับทีมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมที่5กันเลยนะครับผม ทีมที่5นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 96 นะครับผมเลื่อนดูแล้วนะครับไม่มีนะครับไม่มี มี OVR 95 นะครับเรอัลมาดริดนะครับผมนะ ที่เหลือก็มี OVR ย่อยๆนะครับผมไม่ถึง OVR 96 เลยนะครับนะพยายามแจ้งรายละเอียดให้ครบนะครับแจ้งเลเวลด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับทีมนี้ไม่เจอนะครับก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนเหมือนกันนะครับผมนะขออนุญาตข้ามกันแล้วกันนะครับผม คิวที่ 6 นะครับนะสำหรับทีมนี้นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 96 นะครับใช้เป็นทีมลิเวอร์พูลนะครับนะก็สำหรับทีมนี้นะครับอยู่ในลีกของผมเองเลยนะครับนะ อ่ะก็ขออนุญาตเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ ว่าน้องควรต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผม เท่าที่ดูแล้วนะครับ ทีม ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ลงตัวนะครับลงตัวแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอัพ OVR นะครับอยากจะอัพ OVR นะครับผมนะ แนะนำบัลลักนะครับบัลลักไปใช้บัลลัก Prime Icon นะครับนะ สำหรับซิโก้นะครับผมแนะนำว่าให้ไปใช้ตัวฟรีนะครับไปใช้ตัวฟรีนะครับผมตัวนี้ แนะนำให้ขายนะครับแนะนำว่าให้ขายดีกว่าแล้วก็บัลลักนะครับบัลลักไปใช้เป็นตัว Prime Icon นะครับผมนะอ่ะ กองหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับนะตอเลส15 บาทนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนะแต่ถ้า เล่นในโหมด Manager ก็ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้นะครับแนะนำว่าเป็นกองกลางดีกว่าเปลี่ยนกองกลางก่อนนะครับผมนะ อ่ะกองหลังนะครับแคปดาบิล่านะครับฟานไดแล้วก็เป็นคิมินแจนะครับแล้วก็เป็นคาร์ลอสอาเบโตนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะสำหรับกองหลังนะครับ ถ้าจะให้เปลี่ยนนะครับอยากจะให้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมแนะนำว่าคิมินแจนะครับ93 หรือ 95 ก็ได้นะครับผมนะ จบเหมือนกันนะครับยืนคู่กับฟานไดนะครับผมรับรองว่าสวยนะครับนะแล้วก็เปลี่ยนบัลลักนะครับแล้วก็เป็นซิโก้นะครับนะไปใช้เป็นตัวฟรีนะครับนะ ไปแลก3ตัวแล้วก็มาตีบวกเอานะครับผมนะกองหน้าก็มีงบก็ค่อยเปลี่ยนนะครับโอเคนะครับสำหรับทีมนี้สวยเหมือนกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คิวต่อไปกันเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะครับรายละเอียดแจ้งมาว่านะครับ OVR 97 นะครับปกไข่อีสเตอร์นะครับนะน่าจะเป็นทีมแรกเลยนะครับ ก็เข้าไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะแผนที่ใช้ 43 Holding นะครับผม เกสโปเฮอร์นันเกสโปนะครับก็ใช้ได้นะครับนะกองหน้ากองกลางโอเคนะครับ ตีบวกอัพเม็ดเทรนให้เต็มนะครับกองหลังโอเคนะครับผู้สามประตูโอเคอ่ะทีมนี้สวยเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับทีมนี้นะครับนะ ก็เอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับร่างนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับมันก็ยัง safe อยู่เหมือนกันนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะขยับ OVR ก็คงต้องเปลี่ยนเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับผมนะ เปลี่ยนนาซาไปใช้เป็น ตัวไหนดีอะ ช่วงนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะสำหรับผู้รักษาประตูนะครับเป็นอาริซอนก็ได้นะครับอาริซอน TOTY OVR 94 นะครับหรือจะ ไม่ต้องถึงอาริซอนก็ได้นะครับเป็นดอนรูมานะครับ OVR 93 นะครับดอนรูมานะครับผมนะ OVR 93 นะครับนะถ้าไปใช้ดอนรูมาน่าจะขึ้น 98 ได้นะครับนะ สักเม็ดแดงก็แล้วกันนะครับสำหรับดอนนารุม่านะครับผมนะ ทีมนี้สวยนะครับนะสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็กองหน้านะครับ LWRW แนะนำว่าตีบวกขึ้นเม็ดแดงเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับทีมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมต่อไปกันเลยนะครับผมทีมต่อไปนะครับรายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 95 นะครับโอ้โหมีอยู่ทีมเดียวโดดๆเลยนะครับผม อ่ะ สำหรับทีมนี้นะครับ4-3 Attack นะครับอ่ะ กองหน้าซอนเฮอร์มินอีซักเดมเบเล่นะครับผม เดมเบเล่ถามว่ายังใช้ได้ไหมมันก็ยังใช้ได้นะครับเพราะว่ามันหนึ่งเลยนะครับมันยังเป็นตัวใหม่นะครับแต่ว่า OVR มันน้อยนะครับ OVR มันน้อยเนาะ ก็แนะนำว่า อีซัก Head to Head เล่นได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่น Manager ด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับนะ เอาอีซักอ่ะเก็บไว้เล่น Head to Head นะครับแล้วก็หากองหน้าสักตัวหนึ่งนะครับไว้เล่นในส่วนของดวลตัวตัวแล้วก็โหมดผู้จัดการนะครับเดมเบเล่นะครับผมอยากจะให้ไปใช้เดมเบเล่ ตัวพาร์ทอ่ะตัว 92 นะครับนะตัวพาร์ทตัว 92 ตัวนั้นก็ได้นะครับนะสำหรับเดมเบเล่นะครับผมนะ แล้วก็มิลินโควิดซาวิดนะครับผมอยากจะให้เปลี่ยนไปใช้ตัว 92 อ่ะนะไปใช้ตัว 92 นะครับหรือจะเป็นเควินเดอบรอยน์ก็ได้นะครับนะถ้าเกิดว่าชื่นชอบมิลินโควิดซาวิดนะครับผมแนะนำว่าให้ไปใช้ตัว 92 นะครับนะราคาก็ไม่น่าจะแพงนะครับผมนะ กองหลังนะครับกองหลังอ่ะเปลี่ยน RB นะครับนะผมแนะนำว่าให้เปลี่ยน RB เลยนะครับนะอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า OVR มันแค่ 89 นะครับอยากจะให้ทีมนะครับมี OVR เริ่มต้นสัก OVR 90 91 เริ่มต้นขึ้นไปนะครับนะคือไม่อยากให้ทีมนะครับมี OVR พวก 89 อยู่ในทีมแล้วนะครับ ผู้รักษาประตูก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมนะอ่ะก็แนะนำว่าค่อยๆเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับถ้าอยากจะขยับ OVR นะครับนะ สำหรับทีมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับลงตัวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าทีมนี้เล่น head to head นะครับนะ ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นหลายๆโหมดนะครับโหมดดวลตัวตัวแล้วก็โหมดผู้จัดการด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับนะมีเดมเบเล่ มิลินโควิดซาวิดแล้วก็เป็นดุมฟี่นะครับนะดุมฟี่ดัมฟี่อะไรนี่แหละนะครับนะโอเคนะครับสำหรับทีมนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมต่อไปกันเลยนะครับผมทีมต่อไปนะครับทีมที่9นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 93 นะครับใช้เป็นทีมแมนยูนะครับนะ OVR 93 นะครับ มี OVR 96 นะครับผม อันนี้ 69 68 นะครับอันนี้มี 92 นะครับบอลหมัด แล้วก็ 92 เหมือนกันนะครับ ไม่น่าจะเจอนะครับสำหรับทีมนี้นะครับนะพยายามแจ้งรายละเอียดให้เยอะกว่านี้สักหน่อยนะครับนะ OVR 93 เลเวลเท่าไหร่นะครับนะใช้เป็นโลโก้อะไรนะครับนะพยายามแจ้งรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการหานะครับนะอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตไปที่คิวสุดท้ายกันเลยนะครับคิวที่10นะครับผมนะคิวสุดท้ายนะครับแจ้งรายละเอียดมาว่า OR 96 นะครับใช้เป็นทีม Red Bull นะครับนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น 96 หรือ 97 นะครับเพราะว่ามีอยู่ 2 ทีมนะครับที่ OVR เยอะนะก็ ผมจะดูจากรายละเอียดที่เขาแจ้งมาก็แล้วกันนะครับ OVR 96 นะไม่แน่ใจว่าใช่ทีมนี้หรือเปล่านะครับนะ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นทีมไหนอยู่ทีมแมนยูนะครับนะไม่ใช่ทีม Red Bull นะครับนะ เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่กันแล้วกันนะครับนะก็ขออนุญาตดูกันแล้วกันนะครับผม อ่ะกองหน้าโอเคนะครับนะ ถ้าจะเปลี่ยนนะครับก็คงจะเป็น LW นะครับนะ Redford เนาะถ้าชื่นชอบนะครับอยากทำ full team แมนยูก็ ไปใช้ Redford ร่างใหม่เลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับทีมนี้นะ กองกลาง ซิโก้ CM แล้วก็คู่กับลูกุลิตนะครับแล้วก็เป็นคาเซมิโร่ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับสำหรับทีมนี้เนาะก็พยายามตีบวกแล้วก็ train ให้เต็มก็แล้วกันนะครับ กองหลังนะครับกองหลังแนะนำว่าเตโอนะครับเตโอไปใช้เตโอ TOTY นะครับนะขยับ OVR ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ RB นะครับนะไควอลเกอร์ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับนะไควอลเกอร์แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับผมนะ โอเคเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้รักษาประตูนะครับตีบวก train อัพเม็ดนะครับให้เต็มนะครับผมนะสำหรับทีมนี้นะถ้าใช่นะครับถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคิวสุดท้ายนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนก็คงเป็นแรดฟอร์ดแล้วก็เตโอนะครับเตโอไปใช้เตโอ TOTY นะครับนะอยากให้ OVR เริ่มต้นนะครับสัก 90 ขึ้นไปนะครับนะแล้วก็ ไควอลเกอร์นะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะดูทีมฟรีนะครับก็แนะนำว่าตามคิวนะครับตามคิวสำหรับคนที่รอได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ชื่อทีมแล้วก็ OVR แล้วก็ Level มาได้เลยนะครับผมนะสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับนะฝากกันไว้ด้วยนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ